ถึงแล้วครับ ฝั่งอุตรดิตถ์ ฝั่งนี้เป็นฝั่งอุตรดิตถ์ครับ เมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นครับ ฝั่งไกลๆโน้นเรามาจากฝั่งโน้น เราฝั่งน่านนี้เรามาฝั่งอุตรดิตถ์ เรือกำลังตีโค้งครับหาที่จอด ตีโค้งแล้วครับ ตีโค้งด้วยความชำนาญ เออ ฝั่งนี้เรามา เออ เส้นทางที่ไม่ได้อยู่ใน แหล่งท่องเที่ยวของเรา แต่เราก็ มาแบบฟลุกๆเจอแบบฟลุกๆถือว่าคุ้มครับคุ้มมากๆ มากๆโอ้นะรถจะลากำลังจะมานะป้ายแดงเลยมากินฝุ่นกันหน่อย โอเคเดี๋ยวว่ากันใหม่ถึงแล้วบ๊ายบายแป๊บนึง